วันนี้ฝรั่งเนี่ยจะมาเรียงต่อโฆษณาไทยที่ตลกที่สุด เราจะไปดูกันว่าโฆษณาไทยเนี่ยมันจะตลกขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ อ๋อที่ตลกก็คือ
ยังไม่ทันเริ่มเลยตลกแล้วคอมคว่ำ
ใช่ นี่ทีมงานเราก็ตลกแล้ว คนต่อก็ปวดหัวเลยมันบอกว่าไอ้นี่ฝุ่นเฮียอะไรเนี่ย3 2 1กดไปครับ เอาแล้ว หยิบของเกินไงต่อ
เอก
เปิดแฟนมาเขาจะแย่งกิน
ทำไรอ่ะ
ป่า
มือ
ใช่หรอ
เจน
มือ
ไม่มีอะไร
แต่เรามี
เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
เราไม่อยากปิดบังเอกอีกต่อไปแล้วอะสัญญานะว่าถ้าเราบอก
บีบน้ำตา อันนี้ไม่ตลก
เอกต้องเหมือนเดิม
อืม
โอเค คือตา <laughs> นี่คือ Doctor Strange
สวัสดีครับผมสตีเวนสเตรนจ์สุดยอดจอมเวทแห่งจักรวาล ขอโทษที่มาสายนะครับ แต่ว่าแยกรัชดาลาดพร้าวนี่มันติดโคตรๆเลย
นี่ CG คือดีกว่า Doctor Strange อีกอะอุ้ยอุ้ยแรง
ใครจะมาอยากอยู่กับตัวประหลาดอย่างเรา
เรื่องแค่นี้เอง
น้ำตาไหลอะไร
คนเราจะรักกันอะขอแค่อย่ามีอะไรปิดบังกันก็พอ
โอ้ก็พูดดีครับพูดดีครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
มันจะมีปากที่คอทำไม
ไม่มีอะไรนี่
มันอะไรวะ
แบ่งไม่ได้
อีกแล้วอ่ะ
ดีแล้ว
หูฟาดแล้ว
Voice Waffle Choc โกแลต
อะไรวะ
อร่อยอร่อยกรอบกรอบชอบชอบ Voice Voice
ชอบชอบคืออะไรอะทำไมอะเนี่ย
เราเลิกกันเถอะ
งงอะ
จะไปไหนก็ไป
อันนี้ตลก
พูดอย่างงี้ใช่
แฟนเราเองครับทุกคน
ก็แค่เนี้ยงั้นเรากลับมาเริ่ม
โอ้ยนี่น่า
ถ้ารู้ว่าจะจบแบบนี้ยังจะหยิบไปไหม
พูดอย่างงี้ใช่ไหมได้
เอออย่าหาเรื่องกับผู้หญิงนะครับทุกคนเดี๋ยวมันเป็นอย่างเนี้ย
เหมือนความรักเลย เจ็บแล้วไม่จำ
แต่เราเป็นคนซื้อมานะ
ไม่จำคำคม
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงครับ
นี่ Voice Creamy Butter นะ
ครับ
อร่อยแบ่งไม่ได้
โอ้ยใครคิดอ่ะฮานะ
ดูมันเนี่ยเขาจะหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ยก้าวติดไม่แน่นน่ะ
เอา
เมคอัพแล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลยทำหนังอ่ะซีเรียส
อันนี้ฝรั่งเขาฟังไม่ออกแล้วหรือเปล่า
กล้องสองเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นซูมแล้ว 18K เลื่อนไปยิง back เอาบทมาดู จบแบบนี้อีกแล้ว
โอ้โห
ดูมาเยอะ
ป้าโคตรเก่ง
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานเดียวจบ จานส้ม IPM
นี่อันนี้ฮาอันนี้ฮาฝรั่งไม่รู้เรื่องเลยครับ ต้องพึ่งพาป้าครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล น้ำตาอีกแล้วอันนี้มันต้องหา โหเขาร้องไห้เราจะร้องไห้ตาม ทีมงานบอกว่าจะมีแต่ของฮา อันนี้เศร้าแล้ว ผมโดนหลอกครับ อะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บปวดขนาดนี้อ่ะ อันนี้ไม่ฮาแล้ว
เปิดประตู เฮ้ยจะเบี้ยวเหรอ
ติดหนี้
ไม่เปิดจะพังเข้าไปนะเว้ย ป้า
เหมือนดูซีรีส์ฮอร์โมนเลยอะได้ยินเพลงเนี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอาเราร้องไห้ทำไมก่อน ก็ร้องไห้ทำไมก่อนมันไม่โชว์ เศร้ามาก เงินด่วนทันใจ เขาจะโดนหลอกเนี่ย ป้ายาเลยอย่าทำอย่าทำไม่เอานะ เข้าโรงพยาบาลให้ครับ ลูกเข้าโรงพยาบาล
ถ้าคนไข้ฟื้นแล้วทางโรงพยาบาลจะรีบแจ้งกลับไปนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
จากตลกเป็นซึ้งแล้วอ่ะผมจะร้องเลยอ่ะ
รบกวนคุณแม่พิจารณาค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดด้วยนะคะ ดูน้องก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ผมเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันแล้วว่าทุกคน หัวเราะใหญ่แต่ตอนนี้ก็จะร้องไห้ สู้ๆนะลูก ป้าอย่าเสียใจอย่า เท่าไหร่
<laughs>
ขับรถต้องระวังนะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นนะทุกคน เข้าใจนะ เราอยากจะเท่เป็นเด็กแว้นขับรถดีๆ
เอกลูกแม่ เอกตื่น เอกตื่นเอก
ขับรถดีๆนะเว้ย ถ้าทำเพื่อตัวเราไม่ได้ทำเพื่อคนที่อยู่รอบตัวเราให้ได้แค่นั้นเองครับ มีคนหลายๆคนที่รักเราเว้ย อย่าให้แม่เราต้องมาเจอ
เจน เจน เอาลูกไปไหน
อันนี้คือเก็บศพ
เจน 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 เจน
แม่เราเห็นอย่างเนี้ยเราก็หนักใจนะเว้ย นั่นเมา เราขับอย่าหาทำ
เฮ้ยเอกซื้อน้ำแข็งให้พี่หน่อยดิวะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่
เฮ้ยวันสุดท้ายนะเว้ยสงกรานต์ทั้งทีเอาให้สุดดิวะ เอา ไป
โอเคพี่
นี่คือจุดเริ่มต้นของความเสียใจ
เมาแล้วพี่
เฮ้ยสงกรานต์ทั้งทีเต็มที่หน่อยดิวะ คนเราเดี๋ยวก็ตายแล้วกลัวอะไร
เดี๋ยวจะขอกู้เงินค่ะ
เมื่อไหร่จะคืน
ฉันขอร้องล่ะ
แม่ เย็นเนี้ย เอกกลับมากินข้าวเย็นที่บ้านนะ
ฮัลโหล
ลูกชายคุณเสียชีวิตแล้วค่ะ
เขาโทรมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ เพราะคนที่เสียใจที่สุด คือคนที่รักคุณมากที่สุด สงกรานต์นี้ดื่มไหมครับ วิความหมายดีจริง แต่ไม่ตลกนะคือตากี้ก็ไม่ตลก แต่อย่างอื่นคือหามาก แต่จะบอกว่าคือโฆษณาไทยคือดี best คือดีมากๆครับทุกคนดีกว่าของฝรั่งด้วยซ้ำแต่คลิปนี้แค่นี้ครับทุกคน1 ล้าน subscribe เมื่อไหร่จะพาพ่อแม่แฮชมาเที่ยวไทยครับ